อิ่มเอมเกษมสุขกันต่อเนื่องสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ใส่คำว่าเฮงแบบรัวๆ ดวงดาวก็มาชุมนุมกันในเรือนลาภะเสริมงานเงินวาสนาให้ชาวสิงห์แบบอวยกันเห็นๆ การเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ตัวคุณกระตือรือร้น ยิ่งช่วยให้ภาพความเฮงคมชัดลึก เพื่อนก็นึกว่ามีเชื้อมีตระกูลมาแต่ก่อน บอกเลยว่าตอนนี้ผู้ใหญ่ก็สนับสนุนคุณสิงห์เป็นลูกรัก พร้อมทั้งผลักพร้อมทั้งดัน ลูกค้า VIP ก็มีใจส่งออเดอร์ให้เป็นของแถม ความรักก็ราบรื่น สดชื่นหัวใจจัง สุขภาพคุณสิงห์ก็ถือว่าไม่ต้องกังวล เพราะปัญหาเราก็พ้นออกมาแล้ว เย้ แต่ขอเตือนโปรดรับฟัง ท่องเอาไว้ อย่าหลงระเริงและอย่ามัวเมา ไม่ลืมตัวกับวาสนาที่รวมกันมาแบบจัดเต็ม ใช้สติควบคุมให้ได้ บริหารโอกาสให้ดี จะได้เปรมปรีกันยาวๆ